บีบีการเกมฟรีไฟฟิตไฟเตอร์เดย์อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเล่น
ครับ สวัสดีครับ
เรามาเล่นเจ็คไนท์โกลิเตอร์นะครับอันนี้ก็บอกไว้ก่อนเราสมมติจากการ์ดเก่าก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเขาจะขายในงานแข่งใหญ่ที่สำโรงนะครับ ก็มา test deck กันก่อนละกันเนาะ
อืม ได้ครับ
นะครับเล่นแบบ best of one นะครับ เพื่อประหยัดเวลาแล้วก็ให้ดูโครงเท่านั้นนะครับ อ่าอันนี้ธงบัดดี้เป็นตัวแจ็คไนท์ใน
ครับ
ที ดี ของดากอนนะครับ แล้วก็ธงเนี่ยเป็นดากอนกับเอนเชนนะครับโอเคตามนี้ก่อน เดี๋ยวเด็กๆงง
ได้ได้ อืม
นะครับก็เดินจั่ว
แล้วก็เอนเทน มาเลยมาเลย
เขาเดินจั่วเขาเดินจั่วนะครับ เจ้าของร้านเริ่มก่อนอืมอืม
อืม ได้อะไรมั้งเว้ย
อืมอืมอืมโอ้โห
อืม อืม อืม
โอ้โหโอ้โหใบไหนดีวะไม่กล้าชาร์จสักใบหนึ่งอ่าใบนี้แล้วกัน charge and draw
ครับ
เออเออเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะผ่าน turn ครับให้ฟรี turn หนึ่ง turn เลย ผ่าน turn เลย
อ่าได้ โอ้โห
ผ่าน turn ผ่าน turn ให้ให้ก่อน
รอ ได้ดีจังชาร์จแอนโดรอืม
<laughs>
อะไรกันเนี่ย
หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
เอาละใจเทโนสองเกตหนึ่งโซ่ เปิดด้วยสองคริกลาง
เอาแค่นี้เหมือนกันนะ
แค่นี้แค่นี้
อ่ะเหลือแปด
ผ่านเลย
เลื่อนจั่ว
เฮ้ยชาร์จได้กากอยด้วยนี่หว่า
อ๋อ ยกเลิกโจมตีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ขออนุญาต ขออนุญาตชาร์จใบนี้แล้วกัน ตอนแรกก็จะทำให้จะพูดว่าขออนุญาตไม่ชาร์จ ขอชาร์จดีกว่า อ่า ใช้ใบนี้ครับ
อืม
จ่ายหนึ่ง gauge นะครับผม แล้วก็ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ ทำลาย item จ้า ทิ้งใบนี้ครับแจ็คไนท์
โอ้โหเทโซการก่อนเอื้อกากอยไปแล้ว
แจ็คไนท์ร่างนี้ถูกทิ้งนะครับ ชาร์จจั่ว
มีทำลายไอเทมด้วยรายการ
อ่า นะครับผม ทำลาย item หรือเวทเซตก็ได้นะ เพราะว่าของบีเดย์เนี่ยก็เล่นเวทเซตด้วยเหมือนกันนะครับแค่จะออกมาหรือเปล่าแต่มีเวทเซตเนาะสายเบสแมชชีน
อืม ใช่ใช่
อ่ะปิ้วตัวนี้บัดดี้นะครับผม จ่ายหนึ่ง gauge ครับผม
อ่ะ
หยิบเดี๋ยวนะดูก่อนอ่านกิฟต์ก่อนแป๊บหนึ่งนะ อ่ามาบอกว่าทิ้งการ์ดในมือเราหนึ่งใบจากนั้น เซห้าใบแบบแบบแบบ อ๋อกิฟต์มันไม่ต้องเอาก็ได้นี่หว่ามันใช้ skill ของตัวนี้ได้นี่ หากทำการอ่าค้นหาได้อ๋อก็ทิ้งทิ้งอยู่ดีก็คือสรุปเอาเอากิฟต์มาทิ้งนี่เอง
อ่า ใช่เอาเกมมาทิ้ง
อ่า นี่ อ่ะอ่ะกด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  skill
ได้
กด skill ก็จ่าย จ่ายกี่ gauge วะดูก่อนดิ โดมจ่ายสอง gauge
อืม
อ่าแล้วก็ทิ้งกิฟต์เลย
อ่าทิ้งกิฟเลย
จะหาเดี๋ยวนะค้นหา
เอา
monster ที่มีคำว่าแจ็คไนท์ในชื่อการ์ดหนึ่งใบจากกองการ์ดเรา call การ์ดนั้นทับโดยไม่ต้องจ่ายค่า call cost โอ้นี่ถ้าเกิดอยู่กับ star เนี่ย call ตัว star ได้ด้วยนะ
ใช่ถูกต้อง
โอ้ โอ้โว้โว้ หาตัวไหนดีเดี๋ยวดูก่อนนะครับ
แม่งจ่าย Energy Burst ก็ได้ ได้ชาร์จได้เกต
เออ
ได้ชาร์จได้เกตได้จั่วได้เกตได้จั่วหรือจะเอาโล่ก็แล้วแต่
อันนี้ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ เดี๋ยวนะดูดีในมือมีอะไรบ้างนะมีตัวนี้มีตัวนี้ มีตัวนี้มีตัวนี้อ่ะโอเคถ้างั้นก็ต้องเป็น ใบนี้ครับ
อ่าเอาโล่หืม
ได้ ไม่ได้ติด once per turn นะครับสามารถ stack ได้
ใช่แล้ว หยิบโล่
บีบโล่ครับ
โล่อะไรโล่
พอไว้ก่อนโชว์ให้ดูก่อนนะครับ
โล่เขียวอ่าโล่เขียวโล่เขียว
โชว์โชว์ให้ดูก่อน
อืมอืม
ปึ๊บอีกรอบหนึ่ง
เอาอีกเอาอีกโล่เหรอโอ้โหสองโล่เลย
ฟ้า
โว้โล่เยอะอือหือ
และสุดท้ายร่างนี้เลยช้าสองเกต
อ่าคลิปหนึ่งจั่วหนึ่ง
ปิ้ว
อืมโอ้โหกำไรเน้น
ใช่อ่ะก็เท่ากับว่าทีนี้ก็สามารถกลายร่างได้แล้วอ่ะกลายร่างเลยนะครับ ปิ้วเอาลง
ๆโอเค
เอาลง drop หลังจากนั้นก็เอาแจ็คไนท์ไม่เกินติดชื่อไม่เกินสามใบที่เป็น
อืม
monster ยัดเข้า soul
ครับ
เออ เอาร่างไปก่อนแล้วกันไม่มีผลหรอก
อืม ตึงตึง
มาแล้วมี penetrate soulguard จำได้แล้วก็อ่ามันเป็นธงที่ว่ามี dragon อยู่ในอ่าเป็นลูกครึ่งเนี่ยก็เท่ากับว่าจะลดสอง damage ด้วยนะเวลาลิงก์ถ้าโดนลิงก์นะ
ครับผม
โอเคแล้วก็จะ call ได้เฉพาะมังกรเขียวและนีโอดากอน
ดากอนอืม
อ่ะ เซตเวทกันตายก่อน
เวทกันตายอ่ะฮะ
โอเคเริ่มเลย
มาเลย
หนึ่งหมื่นห้าคี
รับมาเหลือห้า
เฮ้ย ไม่กล้าด้วย ผ่านเลย อ๋ออันนี้เอาไปคว่ำมันจ่ายกิฟต์หนึ่งเอาไปคว่ำไปคว่ำ
โอเคโดรอ ไม่มาเลยแฮะ อืม ต่อเกตเหรออาชาร์จดรอ อืม อืมอืมอืมยังไงก็เข้าแค่นั้นอยู่แล้วเวฟเรามีแค่นี้ คอกาลีครับ skill เอา A เข้า soul กิฟฟิน A เข้า soul skill ได้จวดหนึ่งใบ จากนั้น skill กิฟฟิน เข้า soul จากความสามารถอาร์มไนท์ชาร์จหนึ่ง gauge
โอเค
อืม บัดดี้เหรอ อ่ะ battle เลยลิงก์ หมื่นสอง
อันนี้ลิงก์ก็คือจะเข้าแค่สองนะครับ
ใช่ใช่ใช่ อึดที่เป๋งอืม
อ่ะผมให้เข้าไปก่อนแล้วกัน
โล่อีกสักสองใบค่ะ ว่าชิป
อันนี้ เดี๋ยวต้องมีเวฟจากแจ็คไนท์แล้วต้องมีเวฟจากแจ็คไนท์แล้วดูซิมีไหมยังไม่มี
ทันแล้วทันแล้ว
ชาร์จจัว
อืม
อ่ะหัวเดียวกระเทียมรีบเริ่มเลย
มาเลย
ห้าคีขอของกาด
โอ้ยเอาไปเลยผนึกสีทิศ
โอเคผ่าน turn
จากไหนเขาหายไปไหนรอ อืม
หลังจากแปลงร่างแล้วก็ไม่มีแล้ว หมด
เอาอะไรดีวะ เนี่ย เอ้ ชาร์จแอนดรอ อืม อ่ะประกันชีวิตเวสเซตหาทับเบสแมชชีนฟอร์ด อืม battle เลย
มาเลยี
ลิงต
อ่ะอันน่าสงสารจังไอ้ยะ เกมเกมได้เปรียบ
โอเคผ่านผ่าน
ได้เปรียบ เกมได้เปรียบแล้วเปรี้ยวเลยนะจ๊ะ
อืม
ชาร์จแอนด์ดรอ อ่า เหมือนเดิม
แจ็คเขามาแล้วว่ะเออ
จังหวะมาแล้วมาเต็ม อ่ะ
อืม
ประกาศ X
โอเคสองเกต
ทิ้งก็ทิ้งไปนี้แหละแล้วจากสองเก
อืม
หาร่างไหนดีเนาะ
อืม เก็บโล่อีกเปล่า
โลคงไม่เอาแล้วเยอะเกิน อ่ะเอาร่างนี้แล้วกัน
ฟาร์มอืม
ใช่ ชาร์จสองเกตจั่วนะครับ
อืม อืม
ก็ลงมาชาร์จสองเกตติดกิฟหนึ่งแล้ว
ครับ
จั่ว อ่าลัคกี้ ตำนานราชันมังกร
อืม
ของเด็กอย่าทำแรง ไลเกตจัว
ไหลลื่นดีจัง
อ่าทีนี้ก็เริ่มเลยครับผมมีสอง wave แล้ว
เออ defense หกพัน
อ่าของพี่เดย์ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าเฮ้ยมันก็แจ็คไนมันก็ขีดหกพันอยู่แล้วนะปกติ
อืม
อ่ะ อ่าห้าคิดก่อนของของกันอ่ะ
ก็ผนึกสี่ทิศอีกใบ
อ่าอ่าถ้าเกิดว่า อย่างนั้นถ้าเกิดเราตีข้างเขาก็จะมาตีข้างสมมติถ้าเขาไม่มี wave เออ ตีข้างตีข้าง ตายเลย
ตาย
ผ่านเทิร์น
ไอ้ยะจัว ไอ้ตัวนั้น defense เท่าไหร่
หกพัน
defense หกพันเนี่ย อืมเอาไอดี ชาร์จ จัว เอ ไล่คอซูเปอร์แมชชีน เบอร์เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เอาเบฟแมชชีนขึ้นมืออยู่ไหนนะ อืม ช่วยไม่ได้อ่ะการ์ดเซอร์เพน
การเซอร์เพน
defense ตั้งหกพันเนี่ยอืม defense หกพัน defense หกพัน อาการแย่ละอียะเอาไงดี
มากันเย่
ตีไม่เข้านะเนี่ย
ตีข้าง
เอานี้กันอันนี้หกพันนี้เก้าพัน defense อืม ไปคอ การ์ดเซอร์เพนแล้วก็ จ่ายหนึ่ง gauge การชาร่า
อ่ามี wave แล้ว
อืม rest ทิ้งจั่วดีไหมอ่ะ skill rest ทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่ง จั่ว battle เลย
มาเลยครับ
อ่ะโจมตีไปที่แจ็คไนท์ ในช่องขวา
โซกา
อืม ลิงก์ ตีแจ็คไนท์ ไปที่ช่องขวา
เอาเหรอตีจากไหนอ่ะอากาศได้ไลฟ์
เอา ก็ได้หลายโอเคผ่านเลย
ชัวร์ ชาจัว
อืม
ตึม ตึม ทับหน่อยครับพี่ช้าสองเกจัวหนึ่งจะได้เอาแน่นอนเลยอย่างนี้
โอ้โห จะจะ เอาโกลิเตอร์ตีทุก turn ก็ตายแล้วมั้ง
เอ้าวิวัฒนาการสองเกจัวหนึ่ง
มาอีกแล้ว โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ่านก่อน อ๋ออภิสิทธิ์เปิดเทิร์นอ่ะไม่เอาไม่เอา
นะ ใจเย็นใจเย็น
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบแบบว่ามันมือแบบว่าฟาร์มโหดแล้วอ่ะถ้างั้นก็เล่นแค่นี้นะครับ
ครับ
มาคิกาอันนี้ต้องขอของการอยู่แล้วอ่ะ
ฉันมองวิชาแก้วหมดแล้ว ยังมีอยู่
อ่า
ยื้อไปวันวัน
สองคิ สองคิกลาง
กายาเหล็กไหล
โอเค counter attack
อืม
โอกาผ่านเลย
เขาเตรียมปาการทัวร์แล้วตีกลางแบบนี้ ชัดชัดมาก ชาร์จแอนดอร์
อาจจะบัฟก็ได้นะ
เออ แปดเหรออ่ะ battle ครับ
มาเลยครับ
ตีไปที่แจ็คช่องขวา
อืม อ่าตัวไหนตีครับอ๋อ item ตี
item ตี มีเพนด้วยนะ
<laughs> กาได้ไหล
<laughs> เฮ้ย ลิงก์ตีแจ็คเหมือนเดิมช่องขวา
อ่าอ่ะอ่ะ
กิดชาร์จเกต
จ่ายหนึ่ง life หน่อยทำลายตัวด้านซ้ายเพราะ
อืม
defense น่าจะไม่ถึงสามพันเนาะด้านซ้ายของพี่พี่เดย์
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
อ่า ตีก็จะตีไม่เข้า
ไม่เข้าผ่าน
โอเค ยอมแพ้ซะเธอยอมแพ้ซะเธอ ชาร์จจั่ว
อืม
ตึมตึมเริ่มเลยแค่นี้แหละ
ครับ
อ่ะอ่ะโกลิเตอร์
ผนึกสี่ทิศ
โอ้อึดเหมือนกันนะเราน่ะ
อืม
สองยี่สองยี่
รับด้วยไลฟ์
อ้าวไวโนเว โบปุ๊บปุ๊บ
มาเลย
โม่มาเลย
อ่ะ ครับ skill life เป็นศูนย์ทำลาย item แล้วก็ soulguard life กลายเป็นสอง แล้วก็ทำลายการนี้ด้วย
อ๋อต้องทำลายเวทเซตด้วยเหรอโอเค
ใช่แล้ว life เหลือสอง
อ่าก็คือจะเป็นสองโอเค
เออ
อ๋อก็คือการันตี
ใช่ไม่ตายยังฉันยังอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่านก่อนแป๊บนึง อ่าห้าไม่ได้จบเฟส อีกรอบนึง กากันตัวไปที่สอง
มีสองใบอ่ะ ตายเดียวพอแล้ว
อ่า อันนี้เดี๋ยวบอกน้องๆก่อนนะครับผม จะมาถึงจุดนี้ได้บอกเลยว่าโดนยำเละเป็นขี้นะครับ คือถ้าเกิด buddy ไม่ขึ้นเนี่ย ไม่สามารถแปลงร่างเป็นโกลิเตอร์ได้นะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่าตัวมันเนี่ยต้องขอ gift หนึ่งนะครับ ต่อให้เรามี soul สามเราไม่สามารถแปลงร่างได้นะครับ ถ้าเกิดไม่มี buddy gift เนาะอ่า
อืมครับ ถ้ามี
ก็บอกไว้ก่อนว่ามือมัน brick มีโอกาส brick นะครับผมมีโอกาส brick เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเสี่ยงใช้ว่ามีความเสี่ยงแต่พอมันออกมาแล้วเนี่ย ก็อร่อยเหาะนะครับ ก็อร่อยเหาะ
อืม
โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากจะเล่นก็เป็นโปรห้าร้อยนะครับ ได้สองใบที่ Imperial สำโรงนะครับผมสัปดาห์หน้าแล้วนะครับ
ใช่วันเสาร์หน้า
อ่า มาเล่นกันเยอะๆนะครับ Qualify New Dice วันไหนครับพี่เดย์
Qualify เหรอ Final Qualify กับตัว
ซีดวันเดียวกัน
วันอาทิตย์อ่าจะวันเดียวกันวันอาทิตย์
อ่าวันเดียวกันนะครับวันเดียวจบเลยนะครับผมวันเดียวจบเลย
เดี๋ยวจบ Qualify เสร็จต่อด้วย Championship เลย
โอเคนะครับ วันเดียวจบกันนะครับ ใครมา เอ็น ดี ก็วันอาทิตย์ทีเดียวเลยนะครับผม
ครับ
โอเค ขอบคุณมากนะครับ วันนี้เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ